สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JSD TV และวันนี้คุณมาอยู่กับผมในเกม ROV นะครับ วันนี้พวกเราทั้ง 5 คนจะมากด ฮีโร่ DC ในแรงค์ Commander Diamond ก่อนทุกคนจะรับชมคลิป ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลย Let's go
มัน แบทมันโกงเหรอแพทเนี้ย
แต่อย่างน้อยก็ได้คลิปไปลงช่องอยู่
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
เหมือนเดิมแบนตาม
แบนอะไร
step เหมือนเดิม อุ้ยบีไม่ได้เล่นแก๊งแล้วกัน
สองสอง
ไม่เป็นไร
แก๊งมันไม่
อ่ะก็ให้ลูกค้ากินนั่นแหละแต่เราก็ ดูลูกค้าท่านอื่นด้วยนะว่าปิดแล้ว
แบนอะไรก็แบนไปเลยไอบอลแบนก่อนบอล
เรารอทำงานอยู่ เฮ้ย5 วิว่ะ
มาเสียง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าเลือกนะมันอย่าเลือกนะ
มา
อย่าเลือกนะ
ใครนี่
ฮัลโหล ฮัลโหลอย่าเลือกนะ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเลยเคนกับไอ้สจวตอ่ะกดไปก่อนเลย
กดก่อนเลยก่อนเลย
ไหนเคนอะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฮ่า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 
ชื่ออะไรวะชื่อสจวต
สัตว์อีกฝั่งหนึ่งรู้ดีนะมึง
พี่ผมอยากเล่นโลมจังวะ
เฮ้ย ใจเหรอ
มึงก็ไปโลมดี
สจวตโลมเหรอ เอ้ยไม่ใช่ดิไอ้นั่นโลม
ซูเปอร์แมนดิ
ถึงตามคุณเลือก
เอาเปล่าเลยอะเอาเปล่าเอาเปล่า
หนูกดแฟลชมากดแฟลชมา
ก็เหลือแค่ซูเปอร์แมน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มึงคอยดูว่าฝั่งตรงข้ามจะกวนตีนเราไหมมาเห็นมันสี่ตัว
<laughs> ทีมน้องคงไม่กล้าเล่นซุปหรอกครับผมว่า
เฮ้ยมันกดโอมามันเปิดโอมาแล้วเว้ยเชื่อมันไม่เล่นทุบหรอก
ฟิล์มจะป่าใช่ไหมฟิล์ม
เฮ้ยสวย
ใช่พี่
ตามคุณเลือกแล้ว
อืม
ฮ่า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 มาแล้วเว้ย
รู้เรื่อง
มาแล้วเว้ยไอบอลอยากแพ้เหรอ
เออเดี๋ยวแพ้ให้ดู
เฮ้ยเหี้ยอย่าว่างั้น
เอ็กซ์ดู
เหลืออีก10
เดี๋ยว
ยอดมนุษย์ยอดมนุษย์
วินาที
ความเร็วความโจมตีพลังชีวิต นี่มันรูนซับ นะฮะของซับไปนะ
ตาสุดท้ายป่ะ อัศวินม้าขาวอ่ะ
ไม่ชนะไม่รู้ไอ้ชนะไหมไม่รู้เอาคอนเทนต์ไว้ก่อน
เออเอาหาไปก่อน
รู้แค่ได้เล่น ชนะหรือเปล่าไม่รู้รู้แค่ได้เล่น
เราก็ไปปิดห้องคิดรูมก่อนก็ได้สามนักให้ลูกค้าทานข้าวไปก่อน เขาจะมองกันแล้ว ห้องคิดรูมไม่ใช่ห้องฟิตเนส ได้ครับ
แบกเอเดอร์แบกไม่ได้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
นี้
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เห็น มองเห็นสาวๆสวยๆไม่ได้เลยน้องกู
ไปด้วยกัน
ลืมปิด อันนี้เลย
เฮ้ยใครออกของโรมอ่ะไอบอล
ระวังพุ่มไม้ด้วย
I will protect the innocent.
บอลของโรม
เอาไป เอาไปเอาไปกูโคตรทีกูกดผิด
พี่บอลลงล่างนี่
กูก็เลยเดินเป็นซับเลยเหี้ย
รั่วอะไรตอนเนี้ย
มันทำมาขายไก่ ทอดเลยเนี่ยพูด
I fight for truth and justice.
ฉันไม่กินแต่ฉันอิ่ม
อืมฉันไม่กินแต่ฉันอิ่ม
ขายไก่ทอดเฉย
Shake it off.
เอือมวยมวยมวย
KFC อ่ะรู้จักปะ KFC อ่ะ
โอ้แพนด้าขอโทษ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอโทษ
อืม
กูก็ลืมว่ากู offlane ไอ้เหี้ยแล้วกูเอา rune tank มาสัตว์เอ้ย
เฮ้ยบนเยอะว่ะ
No one is above the law.
บนเยอะเลยบนเยอะจีเยอะจ๋า
ฉันอยู่กลางแล้วจ้า
ดีนะ rune tank มาไม่งั้นกูตายแล้ว ตีโคตรเบา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตายตายมีตัวจะตายมีตัวตาย
โอ้ยผู้พันผู้พัน ผู้พันไหม
รับคลิปกลางรับคลิปกลางก่อน
Never give up.
กว่าหนูจะเดินถึงเลนกลางแม่ง
I fight for truth and justice.
มันจะหลบหินอยู่
สนิทสนิทสนิทไปสี่ละ
ข้างบนข้างบน
กำลังไปกำลังไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
กำลังไป
บน
โจมตี
เอาได้ปะเอาได้ปะ เอาได้ปะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้อง เออสวยสนิทมา
นี่มัน
โอ้โห
นี่มัน
ต่อได้นะ
เอ้ย
ต่อได้ต่อต่อต่อ อีตีธรรมดา
แพนด้าไปกลางแล้วเนาะ
มวยมวยมวย
สวย เฮ้ยตีไม่เข้าเลย
ถอยก่อน
รอแพท
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หน้าผิดนะพี่
ถอยแล้วถอยแล้ว
กูคิดว่าไอเจแม่งจะเล่นเป็น offlane ในสัตว์เลย
No one is above the law.
พอไม่ได้ดิ
กูก็เลยเอารูนอันนี้ไงซับมาไง
ไม่เป็นไรก็ออกกึ่งแท้งไงกึ่งแท้งกึ่ง damage ไงสู้ได้สู้แพนด้าได้
ยืนได้
แข็งโป๊กเลยอ่ะตอนเนี้ย
กลับไปกันบ้าน
กำลังไปกำลังไป
Do what's right.
แลนอยู่บนรัวๆเลย
โอเคครับ กำลังไปกำลังไป
แลนมาเล่นครับ
An enemy has been defeated.
อาจจะ
แพนด้าหายอะแพนด้าหายอะไม่รู้ไปไหนอะ
โอเค
น่าจะตีดาบอยู่มั้ง
มังกรปะมังกรเลย
ป้อมเลนมังกรของเรา
พี่โซน
ไม่มีพานิชนะพี่
I
โอเคพี่โซนอยู่พี่โซนอยู่
And justice.
ซานิดอยู่ล่างนะซานิดอยู่ล่าง
Dragon has been defeated.
No more holding back.
สนิทไหนผมไม่สนิทกับใคร
เออสักหน่อยไหมล่ะ
<laughs> เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าแตกคอกัน มวยมวย
ไม่ใช่หมายถึงแบบนี่ไง Dark Slayer นี่ไงสักหน่อยไหม เออกูไม่สนิทก็ได้กูขอโทษ
ป้อมเลน Dark ของ
เหี้ยอะไรมัน
ถูกโจมตี
เป็น
แต่ข้างล่างนะเหมือน
เป็นคุ
ล่างมันขุดเยอะเลยอะ
เดือดเดือดเคลียร์คลิปกลางเว็บกลางเขา
เฮ้ย
เฮ้ยสุดเกิน
แจ๋ว
เอาสุดอะเน้นสุดเป็นเน้นทรงอะ
An ally has been defeated.
สุดเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่ง นี่กูทำยังไงล่ะแม่งกูจะตายอยู่แล้วก็ต้องไล่
แล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
กลับบ้านก่อนนะไม่มีเลือด
สวย
มีคนหิวพี่เมื่อกี้มีคนหิว
ระวัง
มึงว่ามันอยู่ไม่อยู่ล่ะกูอยู่ในป้อมแม่งก็ยังเข้ามาตีอยู่สองตัวเมื่อกี้
มีคน หิวหนึ่งอัตรา
No one is above the law.
เลยแพนด้า
ไหวปะไหวปะ
มาโคงมากินเลย
You have defeated an enemy. โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอ้โห
แพนด้า
ตัดเลือดด้วยนะ
ทำอะไรอย่างนี้ไม่เอามันเจ็บ
สตันอ่ะเจ็บทำไมเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เปิดออฟเลยฟิล์มมายังฟิล์ม
มาโดนมันสตันเลย
โอเค โทษทีมาไม่ทันวะ
เฮ้ย
เอาล่างได้ปะกำลังขึ้นไปนะพี่กำลังขึ้นไปนะ
พี่สนิทมา
สนิทมาแล้ว
เล่นเลยเล่นรอเลยเล่นรอเลย
Shake it off.
เฮ้ย
ไม่ได้นะพี่ผมหมดแล้วนะ
กูไม่ได้หรอ หรือว่าเอาเลยเอาเลยไปฟาร์มต่อเลย เฮ้ยกูโดนคลิปตีตายวะเนี่ย
I will protect you.
ขอโทษด้วย
ด้วย
โอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไหวเปล่าตายเรียบร้อย เดี๋ยวกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
หนีก็ไม่ได้เฮียมันเป็นรถถังอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาไงดีวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เคลียร์กลางก่อนดิคลิปส่วนคลิปก็เข้าไปเลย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 
Your tower has been destroyed.
แพนด้าไอ้เฮียมึงตีป้อมกู
สนิทเอลซ้าย เยอะกลางสองตัว
เฮ้ยมาอะไร
แพนด้าเงินเท่าไหร่วะ
บัฟฟ้าบัฟฟ้าเวทบัฟฟ้ามันเวทบัฟฟ้ามันเวทบัฟฟ้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บน
Do what's right.
มีล้างแล้วนะ มีล้างแล้วนะ มีล้างแล้วนะ
แพนด้าขึ้นไปนะ
โอเค
ด้าไปแล้วนะ
โอเค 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 ดูกลางให้หน่อย
ไปไปไปกลับไปกลาง
Dragon has been defeated.
หน้าไปด้วย
โอเค
ตรงนู้นอ่ะตรงนู้นอ่ะ
เยอะเยอะเยอะเอ้ยเยอะมาก เยอะมาก เยอะมากเลย
สวยบีมสวย
โอ้ยเยอะมากเลยข้างบนอ่ะ เยอะมากเลย
ป้อมเลนมังกร
สนิทตาย
ถูกโจมตี
เล่นเอาล่างได้ปะเอาล่างได้ปะเอาล่างให้หน่อยดิ
Has been destroyed.
ได้ ได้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 
กลางกลางกลางเอากลางเลย เอากลางเลย ได้ปะหรือยังไงอ่ะ ปิดได้ปะปิดได้ปะ
Your team has destroyed a tower.
ฮายาฮายาเจ็บ ปัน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 สวยกำลังไปเกิดแล้วเกิดแล้วกำลังไป
เข้าได้ไหมน่ะ
ระวังแรง
ตายไหม
ไม่ได้ออกเลยนะกำลังไป ไม่ได้ออกเลยกำลังไป
Shut down. ขนาดนั้นไว้โอมา
เออเมื่อกี้ก็
โอมาแม่งเถื่อนจริงไม่รู้ไม่เน้นคนไม่เน้นป้อม
Make the man.
ป้อมเลยป้อมเลย
เฮ้ยผู้พันซันเดอร์เว้ย
เยอะด้วยเยอะด้วย
มันฟรีอะค่ะพี่หมอ
An enemy has been defeated.
เอาปะเอากลางได้นะ
How many fingers?
เล่นเดินเดินเดินสี่เลยทั้งนั้นอะรวมเลย ถ้ามันเล่นไม่ได้แล้วอะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เดี๋ยวเข้าไปต่อยป้อม
เฮ้ยมันโลหมดเลย
ไม่สั่งก็ต้องหา
An enemy has been defeated.
ซานิดเออซานิดก็ซานิดเจ็บครับ
Defeated.
แพนด้าไปปิดแพนด้าไปปิด
กำลังไปกลับมานี่กลับมานี่
Defeated. Super
ไปบนคนหนึ่งเนี่ย
ถูกส่งออกไปแล้ว Your team has destroyed a tower.
ถอยแล้วถอยแล้วฟิกบัฟฟ้า
ไปให้พี่เดี๋ยวไป
บัฟฟ้าบัฟฟ้า
เดี๋ยวพี่เกิดพี่ขึ้นไปก็ได้บน
โอ้ โอเค
บนน่าจะแตก
ซูเปอร์แมนแตนแตนแตน
โซนอยู่
Make the man.
มังกรเนอะ
เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นนะ
ดีมาก
อย่าเห็นนะ แบบ แกล้งไม่เห็นได้ปะ
อะไรวะ
อายาอยู่นี่แพนด้าอยู่นี่มังกรเนาะ
เฮ้ยอยู่มังกรมังกร
Do what's
มีล้างมีล้าง โอ้ยกดล้างไม่ทันตาย เฮ้ยรวบสองรวบตึง เฮ้ยตรงนั้นน่ะเจ็บหมดเลยน่ะ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่ต้องเฮ้ยเฮ้ยเก็บสเปซเก็บสเปซจะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้ว
เลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยเยอะเยอะจัดเยอะจัด
โอ้
An
ไอ้เหี้ยไม่ยังไม่เห็น
skill แม่งหยุดจ๋าเลยอ่ะ
เยอะจัดเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใช่ไหม
10 วิ10 วิ10
ไม่เป็นไรมาทันทัน
Rise and shine.
ไม่โอมา
ซีซีเยอะจัดเลย
มันดูดเรื่องไงตอน ulti อะตอนมัน ulti อะใช่
Never give up.
ฝากดูแลป้อมด้วย
เจ็บหมดแล้วตรงนั้นอะ
ฮายาตูดฮายาตูด
โอ้โห นักมวยโอ้เจ็บเจ็บขอโทษขอโทษ อยู่พุ่มกว่านะ
รวมเลย
รวมตัว
เช็คให้เช็คให้ไป
พุ่มกว่าแล้วเนี่ย
Make the man.
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะตรงเนี้ยเยอะมาก
ไปเลย ข้างล่างตัวหนึ่งข้างหลังอ่ะตรงฟิล์มอ่ะ ไปยัง
buff ฟ้า buff ฟ้ามันเกิด
มีวงมี warp
buff ฟ้ามันเกิด warp ที่อะไร warp ที่อะไร warp อะไรอะ ถอยถอยถอย ถอยถอย ถอย
ถอยเด้อถอยเด้อ
ไอ้คือไอ้เหี้ยคือน้อยๆนี่แม่งกวนตีนมากเลยนะคือน้อยๆน่ะ
เฮ้ย
I will protect the innocent.
โจ๊กโจ๊กรอตีนมาโจ๊ก เฮ้ยเหี้ยเลี้ยงเหรอวะ
โจ๊กยืนไม่ได้นะ
Has been defeated.
เฮ้ยไปเหอะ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 ถอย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 
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นโอมาตัวเดียวนะ ไอ้เหี้ยแม่งมาจากไหนวะแบบ
เฮ้ยเฮียแตกกูแตก
ไม่ให้โจ๊กรอ
Been defeated.
ทำตาย
Always
แฟลช
หนูพุ่งไปพุ่งไปต่อยมัน
แบลเลียนเลย
ไม่มี
เออ
Tower has been destroyed.
ไม่มีอะไรเลย
แกสูสีเหรอวะเกมนี้
ไม่สูสีพี่
จะแตกแล้ว จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
สูสีเองนะ
ป้อมในของเรา
จัดมัน
ถูกโจมตี
สวยมา ไฟนี้แหละเราชนะแน่
จริงเหรอ
มีใครออกตัดเลือดไหม
ออกแล้ว
ตัด
เมดออกแล้วใช่ไหม
ใช่
แข็งจัด
Rise and shine.
ไอ้เหี้ยสองตัวไอ้สัตว์
เฮ้ยเงินนี้ก็เยอะอยู่นะทำไมมันเล่นไม่ได้วะ เฮ้ยถอยถอยถอย เรามันพลาดอะ
Deeds make the man.
เข้าใครก่อนก็ได้ตัว damage ก่อนได้แล้วแต่ แพนด้าก็ได้เนี่ย
เปลี่ยนของทันได้ปะ
พี่ว่าฟิล์มไปอันนี้เลยก็ได้นะ สปีดเลยก็ได้ถ้ามันเล่นไม่ได้แล้วอะ
ได้
เดี๋ยวพี่เคลียร์กันไว้อย่างเดียว
I will protect the innocent.
เยอะเยอะเยอะ ถอยมา ล้างแล้วด้วย มันไปนะแพนด้า มันไปหมดกำลังวิ่งขึ้นไปรับ โอ้โหเหี้ยเยอะจริงว่ะ
Ally has been defeated.
Deeds make the man.
ศัตรูเรียก
บอลดันไปเลยบอลดันไป
ออกมาแล้ว
สนิทสนิท
แพนด้ามันไม่อ้อมไปทำไมมันไม่อ้อมไปหาพี่วะ
ทิ้งกูเลย
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่กูบอกให้ทิ้งไงทิ้งกูไม่ต้องมาช่วย
ไม่หมายถึงว่าบอกเมียกูว่าไม่เข้า
อ๋อกูไม่มี damage เลย
I fight for truth and justice.
ปาฏิหาริย์มีจริงเว้ย
อะไรนะทหารมีจริง
ใช่
เฮ้ยเอาใหญ่เลยเว้ย
เฮ้ยอย่าไปหยองอย่าไปหยองเออเถอะ
ได้ยังชิ้นสุดท้ายเนี่ยนานเหลือเกิน
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
ให้
เฮ้ยโอ้โหแรงโคตรแรงสนิท
Enemy double kill.
สนิทขี้ด้วยโคตรแรง เคลียร์เลยเคลียร์เลย
เคลียร์ไหนก่อน
เคลียร์ล่างเลย
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยรวบสวยรวบตึง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ลำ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 
ด้วย
ลำ
ต้องยอมเขาอะ
เอือแตก
ตัวฟิล์ม
แตกเออ โอเคพอใจมึงยังบอล
ถูกโจมตี
DC แม่งไม่
ได้คอนเทนต์
DC แม่งไม่ work ว่ะ
ได้คอนเทนต์ละ
คอนเทนต์
ได้คอนเทนต์ละได้คอนเทนต์ละ
ได้คอนเทนต์พอยัง
เฮ้ โอเคครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ DC 5 ตัวของเรา ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าหากคลิปนี้มีคำพูดที่หยาบคาย ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม แล้วเจอกัน